ทุกท่านรู้จัก3,000โบกกันใช่ไหมครับ หลุมหินที่มักเกิดตรงบริเวณที่น้ำไหลแรงๆนะครับ ที่ชัยภูมิมีน้ำตกธรรมชาติที่สายน้ำไหลผ่านพลานหินที่เราเรียกว่าตาดนี้หลายแห่งนะครับ แต่ก็ไม่เคยปรากฏแหล่งใดที่จะมีหลุมหินขนาดใหญ่ได้เหมือนกับ3,000โบก
3,000โบกน้อยๆ อยู่ตรงนี้ครับ
แต่ผมได้มาเจอหลุม unseen ที่นี่ครับพี่น้อง สุด Amazing ครับ เป็นลานหินทั้งหมดเลยนะครับ วัดศิลาอาสน์ภูพระครับพี่น้อง อำเภอเมืองชัยภูมิครับ อยู่บนเนินเขา โขดหินเนี่ยครับ นั่นนะครับลักษณะของภูมิประเทศของวัดครับพี่น้องเราไล่มาจากข้างบน ก็เป็นโขดหินล้วนๆครับ ตรงนี้คือรอยพระพุทธบาทครับ unseen อีกแล้วครับพี่น้องครับ น้ำ ตุ่มธรรมชาติครับ จะเรียกว่าเป็นลงรูหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า โหอลังการมากครับ น่าจะเกิน อะไรนะ นี่แหละครับพี่น้องตุ่มเดียวโดดๆเลยครับ เทียบเท่า 3,000 โบกลุ่มน้ำโขงเลยก็ว่าได้ อัศจรรย์จริงๆครับ ไม่เคยเห็นเลยครับในชัยภูมิ พาพี่พาน้องมาชมกันครับวันนี้ครับ